ดูนะครับกว่าจะได้มาแต่ละยอดนะทุกคนดู
มาพี่เบิร์ด
พออันนี้นะทุกคนพอขายได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปซื้อเบียร์กินหมดนะเดี๋ยวเราเก็บผักได้นะฮะเราจะแบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ผมเอากลับบ้านนะอีกครึ่งหนึ่งก็เอาไปซื้อเบียร์กินนะทุกคนสวัสดีนะครับผมวายอาข่าในเกาหลีนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเก็บผักที่สวนนะทุกคนหลังจากที่โอ้ผมไปปลูกกับชาตินะฮะน่าจะหลายเดือนแล้วนะทุกคนก็ยังไม่ได้มาเลยนะก็มาวันแรกนะที่ผมปลูกเนาะก็ถ้าใครที่ติดตามผมเนี่ยก็จะเห็นเนาะที่ผมไปลงที่ไปปลูกผักเนาะวันนี้ก็เลยมาเก็บผักนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูสวนกันนะว่าตอนนี้สวนเนี่ยแบบว่าโตขนาดไหนแล้วนะแต่ก็เขาเก็บกินกันหลายรอบเก็บขายกันหลายรอบแล้วนะทุกคนวันนี้ผมก็มาใน
5-6 รอบ
รอบที่ 5-6 รอบแล้วนะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะแต่ว่าข้างหลังเนี่ยตอนนี้ก็คือไอชาตินะฮะนี่
โอ้ยตัวได้อยู่ดู
กำลังเก็บอยู่นะไอชาติอันนี้คืออะไรนะชาติที่เก็บอยู่เนี่ยต้นอะไร
บวบ
บวบเหรอ
บวบ
แล้วมึงบวกกูไหม อ๋อไม่ใช่คนละบวกนี่นะฮะเฟิร์นนะมาขโมยของเขานะทุกคนโอ้โหแจ้งตำรวจจับนะคนเนี้ย
อันนี้ก็ลูกค้าประจำอยู่แล้วครับกินนะครับผม
เหรอ นี่คนนี้ต้องแจ้งตำรวจแล้วทุกคนชอบขโมยของเขากินเนี่ย
อันนี้คือลูกค้าประจำครับ
ขโมยอย่างนี้ไม่ได้นะ
อาจจะมาอยู่หมูแถว
ดูตอนนี้ชาติกำลังเก็บอยู่นะเนี่ย
ได้
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บที่สวนกันต่อนะทุกคนตอนนี้เรามาเก็บแค่เล็กน้อยอยู่นะไปเดี๋ยวเราไปติดตามเก็บผักกันต่อนะครับดูนะครับเฟิร์นมาเก็บขโมยของเขากินนะฮะนี่ทุกคนแจ้งตำรวจจับได้นะคนเนี้ยใครปลูกไว้ไม่รู้นะทุกคนนี่มาขโมยนะเนี่ย
กลัวทำไมนี่มาดูใกล้ๆ
โอ้ ดูทุกคนอันนี้ยอดอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาขโมยอย่างนี้ไม่ได้นะตำรวจจับนะเขาปลูกไว้ดีๆก็มาขโมยของเขาเนี่ยดูดิคนนี้พามาขโมยนะนี่ชาติ
อ๋อไม่ใช่ข้าวปลูกเหรอ
เอาละเดี๋ยวเราไปเก็บผักต่อนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บผักที่สวนต่อนะครับไป
ตอนเนี้ย
ดูนะครับกว่าจะได้มาแต่ละยอดนะทุกคนดู
มาพี่เบิร์ด
ลำบากแค่ไหนเนี่ยใช่ไหมชาติ
ฮะ
ดูนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะหลังจากนี้ไอชาติจะไม่แจกฟรีใครแล้วนะจะขายอย่างเดียวนะต่อไปเนี่ยกำลังเก็บอยู่นะถ้าเก็บได้เยอะก็
เอาไปแจก
เอาไปขายสิแต่ถ้าเก็บได้น้อยก็เดี๋ยวเฟิร์นกินหมดนะครับ
ไม่เฟิร์นเก็บไว้แล้วอันนี้ไว้ขาย
เอาเหรอ อันนี้เอาไว้ขายนะทุกคนอันนี้แพงนะเนี่ยถ้าใครสนใจนะทักมาได้นะ
เอาจับให้หน่อยนะครับเดี๋ยวตกมาไม่คุ้มนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าไอชาติจะตกที่นาทีเท่าไหร่นะ
ไอ้หาขายผัก3,000นี่
เฮ้ยขาหักนี่คุ้มไหมนะ
ไอ้แล้วเหรอ
โอ้ข้างบนโคตรเยอะเลย
ถ้าขาหักนี่ไม่คุ้มค่าโรงพยาบาลนะเนี่ยวันนี้เธอมาทำอะไรเนี่ยเฟิร์น
กลัวเนี่ยมันเป็นลูกไอ อะไรนะเลขา
มาเป็นลูกจ้างนะฮะนี่วันนี้ไอชาติมาจ้างผมกับเฟิร์นมาเก็บผักนะนี่
โอ้แต่ว่าข้างบนเยอะจริงว่ะ
อาราบายนะอาราบายวันนี้เรามาอาราบายเก็บผักนะ
เอาตัว
เดี๋ยวเราไปเก็บผักที่สวนกันต่อนะสวนที่เราเคยไปปลูกนะทุกคนเนี่ย
อันนี้น่าจะได้อยู่นะ มี 5,000น่าจะได้อยู่
เดี๋ยวเรารอให้ชาติกับเฟิร์นเก็บที่นี่ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บที่สวนต่อนะครับ
โอ้ควายยกมือให้
ไว้ไม่ได้หรอก
อันนี้ก็คือสวนผักที่เรามาปลูกนะนี่ตอนนี้ให้ไอชาติเก็บนะวันนี้ผมจ้างไอชาติมานะอันนี้สวนผมเองนะทุกคนอันนี้ที่ผมปลูกไว้นะเนี่ยทุกคนมีเยอะมากดู
อะไรคือ
อะไรคือมาเกิด
ถั่วฝักยาวนะถั่วฝักยาวส่วนอันนี้เป็นตากล้องผมนะเนี่ยโอ้ดูลำบากมากส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็นเนี่ยพวกอะไรเนี่ยเป็นพวกโหระพาอะไรอย่างนี้เหรอชาติอันเนี้ยฟังเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้มีกะเพรา มีมะเขือ มีพริกยอดแมงลัก
ดูนะครับสวนตัวเองนะไม่รู้แต่ว่าอันนี้ลูกน้องผมนะรู้นะรู้ทุกจุดเลยนะว่าปลูกอะไรไว้บ้างก็คิดเอาเองแล้วกันว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ
อันนี้เขาแอบมาขโมยหรือเปล่าก็เลยรู้หรือเปล่า
<laughs> ดูทุกคน มาเก็บนี่ผัก
เดี๋ยวไปเก็บไป
ทำไม
ถั่วฝักยาวนะ
นี่ดีมากเลยนะแต่นี่ไง
เดี๋ยวให้ชาติเก็บนะวันนี้อันนี้ก็คือถ้าใครที่ติดตามนะ
ไอ้ที่มันแก่
จะรู้เนาะว่ารอบที่ผมมาปลูกนะเนี่ยที่นี่แหละทุกคนตอนนี้โตขึ้นเยอะมากดู ดูทุกคน
ยาวๆนี่อยู่
สวนโอ้โหดู อันนี้นี่คือข้างหลังผมนี่ถั่วฝักยาวนะทุกคน ถ้าใครที่ ติดตามช่วงที่ผมมาปลูกผักหลังเลิกงานนะก็จะรู้เนาะว่า
3 เดือนแล้วอ่ะ
น่าจะประมาณ3 เดือนที่เราทุกคนเนี่ยมาปลูกนี่เนี่ยเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ผมเก็บมาให้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูด้วยนะว่าเราเก็บอะไรได้บ้างนะทุกคน
ไม่ ลุงได้ดูคลิป
วันนี้เนี่ยเรามาเก็บขายนะทุกคนเฟิร์นงูไม่ใช่
ตอนนี้มาช่วยเก็บหน่อยนะครับ เปิดครับมาช่วยเก็บหน่อยได้ไหม
ไม่ผมมีหน้าที่ถ่ายโปรโมทอย่างเดียว ชาติก็มีหน้าที่เก็บสิเก็บไปสิอย่าบ่นเยอะเดี๋ยวหักเงินเดือนเลย
จูดีก็
ดูทุกคนโอ้โหบรรยากาศดีด้วยนะวันนี้นะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูข้างหลังเดี๋ยวเราใช้ข้างหลังกล้องถ่ายให้ดูนะถั่วฝักยาวสวยมาก
ปล่อยให้ใบเยอะเกินไอ้นี่ไม่ค่อยมีนะเนี่ยต้องไปถาม
ใช่เขาต้องเด็ดใบที่แบบอันนี้ทิ้งบ้างดูนะครับตอนนี้ชาติกำลังเก็บนะทุกคนนี่อันนี้คือถั่วฝักยาวนะทุกคนสวยมากดูโอ้โหดูดิสวยมากนะฮะเฟิร์นกับไอชาติก็กำลังเก็บอยู่นะครับผม
ใช่วะ
บังเอิญเสียแล้วเสียงฮะ
เฟิร์น ทำไมเธอนี่มาลำบาก
ว่าย
อะไร
เด็กไม่ถึงอ่ะ
โอ้โหอันนี้มันแก่แล้วนะเนี่ย
ไม่แก
แก่แล้วไม่ต้อ่งเด็ดไม่ต้องเด็ด
หมายถึงว่าเฟิร์นอะแก่แล้ว
ไอ้ห่า
โอ้
กว่าจะได้โอ้โหดู โอ้โห
เอาหนึ่ง
จะถึงไหมเนี่ย
สอง
โอ้โห
โอ้
ดู
ย
ไหนชาติโชว์หน่อย
แค่ 7-8 หมื่นกูคุ้มไหมวะเนี่ย
โอ้ดีมากนะทุกคนเนี่ยถั่วฝักยาวนะอย่างดีเลยนะอันนี้คือปลอดสารพิษนะทุกคนเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะดีโอ้โหพวงมาลัยถั่วฝักยาวก็มานะครับอันนี้ก็คือ
ครับผม อุ้ย พริกแบบนี้กินกับไอ้พวกไอ้แหนมพวกเนี้ย
ไอ้ไส้กรอกอีสานเนี่ยอร่อยนะเนี่ยอันนี้คือลูกน้องผมเองนะทุกคนจ้างมา
ว้าว
<laughs> จ้างมาดูแลสวนนะนี่เดี๋ยวเราไปเก็บกะเพรากันต่อนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปติดตามชมชาติเก็บผักกันต่อนะครับ
ทำไมไม่เอากระเป๋ามา
เก็บผักนะทุกคนวันนี้อากาศร้อนๆนะฮะ
ถ้าไม่ร้อนก็ไม่มาเก็บสิครับเหมือน
อันนี้ก็คือจ้างมานะอาราบายนะเฟิร์น
ไอ้
วันนี้ได้ค่าแรงเท่าไหร่
โอ้ยจ้างทำไมสวนเราเอง
อ๋อเหรอไม่ใช่ไหมถึงเราต้องจ่ายชาติเท่าไหร่ค่าแรงมันเนี่ยเฟิร์นถ้าจะจ่ายตังค์ก็ให้กินข้าวกูยอมจ่ายตังค์ดีกว่าว่าถ้ากินข้าวเลี้ยงไม่ไหวเนี่ย
เหมือน สายฮาเนาะ
บรรยากาศดีมากเนี่ยถ้ามุมเนี้ยผมก็เคยถ่ายให้ดูเลยนะตอนที่ผมมาปลูกผักกันทุกคนดูดิแต่ว่าโอ้โหถั่วฝักยาวนี่คือแบบดีมากสูงมากเลยนะทุกคนตรงสูงๆนี้เนี่ยบางที่ก็เก็บไม่ถึงนะทุกคนอันนี้ก็คือสวนที่ผมมาปลูกนะทุกคนตอนนี้คือทั้งหญ้าทั้งผักอะไรไม่รู้เนี่ยทุกคนดูไม่ออกแล้วเนี่ยโอ้โหสงสัยต้องหักเงินเดือนแล้วเนี่ยชาตินะดูแลสวนผักผมไม่ดีนะหญ้าก็ไม่ถอนนะเหยียบให้มันล้มอ่ะถ้าดูแลดีๆนะทุกคนถอนหญ้าดีๆนี่ผมว่าน่าจะสวยกว่านี้อีกนะไปเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันต่อนะทุกคนอันนี้คืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่ายอดแมงลักเหรอดูนะทุกคนโอ้โหสวยมากดูแต่ว่าหญ้าก็สวยเหมือนกันนะครับนี่
หญ้าสวยกว่า
เฮ้ยหญ้าสวยกว่านะ สวนนี่โอ้โหถ้าถอนหญ้าดีๆนี่น่าจะได้เยอะนะทุกคนแล้วก็น่าจะดีเนาะ แต่ทำไมแปลกว่าชาติตรงที่ไม่มีหญ้านี่มันแห้งเหี่ยวอย่างนี้วะดูเนี่ย3 ต้นเนี่ย
มันไอ้นี่ไง
ทำไม
น้ำมันขังมันก็เลยตายเปล่า
เอาเหรอไม่แต่ตรงเนี้ยดูดิโอ้โหต้นนี้นี่ก็คือแบบโอ้โหสวยมากเนี่ยต้นเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือเขามาเก็บกันหลายรอบนะทุกคนอันนี้ผมเพิ่งมา
โอ้เป็น 10 กว่ารอบแล้วมั้ง
เป็น10 กว่ารอบนะทุกคนผมไม่มีเวลานะผมก็เลยเพิ่งมาวันนี้นะทุกคนเนี่ยถั่วฝักยาวนะครับเก็บสดๆแล้วก็กินเลยนะทุกคนเพราะว่าปลอดสารพิษนะอันนี้ก็คือไม่ต้องล้างนะทุกคนแต่ว่าอยากจะพูดภาษาอาข่ามากเลยว่าหันเล็ดอย่างอ่ะจานไม่ต้องเปล
เลย
เพิ่มมาแล้วบุนี่
ยอยฮะจำมาจะฮะแต่
เอาหันเล็ดอย่างอ่ะ กินสดๆเลยนะทุกคน
มาโน่อะไรบ้างนี่นะทับเกณฑ์ไปแต่ฮะเลย
ไม่ต้องล้างเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะทุกคนเยอะมาก บรรยากาศดีอร่อย
เขาไปฉีเซนอนละ
ไปเราเติมพลังแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บผักต่อทุกคนแดดร้อนมากรีบเก็บรีบกลับแล้วก็รีบไปแพ็คแล้วก็เดี๋ยวจะไปขายนะทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้จะขายได้เท่าไหร่นะเรามาช่วยพิชาติขายนะมะเขือสวยมาก
แต่ ได้ไม่ได้ พี่ไปไปเก็บ
โอ้
แต่มาสบู่จอยนะมาจอยไม่ได้สะสมเนี่ยเด้อ
ดูลูกใหญ่สวยมากเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ใช้สารเคมีนะทุกคนคนกำลังเก็บอยู่นะทุกคนมีหลายอย่างนะทุกคนเราปลูกไว้เนี่ยโอ้โหดู สวยมากเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้นะคนนี้ขยันมากเดี๋ยววันนี้ขายผักได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะแบ่งให้ขึ้นนะคนนี้
ไม่ต้องพูดคำว่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วครับเนี่ยเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือต่อนะทุกคนมะเขืออันนี้คือวิธีการเก็บนะเฟิร์นนี่ใช้กรรไกรนะช้านะฮะส่วนอาตุเบะนี่ดึงอย่างเดียวนะนี่
ดึงสิกายหาน้อยกันยังไงเนี่ย
ดูขยันจัดอะ ถ้ากลับไทยแล้วไปขยันอย่างนี้นี่โอ้
รับรอง
รับรองจนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมสิ
ใช่เหมือนเดิม
ขยันผิดที่เนาะ
ขยันพิธีเนาะเออใช่ อากาศร้อนนะทุกคนวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ใช่อุปสรรคนะเดี๋ยวเราจะไปเก็บแล้วเราก็มาดูอีกทีนึงนะทุกคนว่าเราเก็บได้เยอะขนาดไหนนะถ้าเกิดว่า
อย่าใช้คำว่าเราสิ
อ๋อใช่ใช่ผมไม่ได้เก็บนะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราไปดูแล้วว่ามันได้เยอะเยอะเกินที่แบบว่ากินไม่หมดนะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปขายนะทุกคนเอาไปขายไปแถมไปแจกอะไรอย่างงี้นะทุกคนเพราะว่าไม่ใช่สวนผมอยู่แล้วผมจะเอาไปแจกก็ได้นะผมไม่เสีย
เขาสิไม่ได้เก็บอ่ะใช้คำว่าเราได้ไง หน้ากล้องนี่แหละ
ยอมรับแล้วเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเก็บได้เท่าไหร่แล้วปีนี้นะครับเราไม่ได้ตั้งใจจะปลูกขายนะแต่ก็ถ้าเกิดว่ามันเหลือเยอะนะเราจะเอาไปขายนะวันนี้พออันนี้นะทุกคนพอขายได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปซื้อเบียร์กินหมดนะ เพราะว่ามันไม่ใช่สวนของผมนะนี่เจ้าของสวนนั่งเหงื่อไหลเลยนะ วันนี้นะฮะวันนี้เลิกงานนะฮะเราขาดทุนไปนะเราก็เลยมาหากำไรจากสวนคนอื่นนะทุกคนเดี๋ยวเราเก็บผักได้นะฮะเราจะแบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ผมเอากลับบ้านนะอีกครึ่งหนึ่งก็เอาไปซื้อเบียร์กินนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปนะฮะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะตอนนี้เรามาเก็บพริกนะทุกคนนี่ดูโหสวยมากเดี๋ยวผมจะกินพริกโชว์ให้นะวันนี้เรามาเก็บผักนะสวนนะโอ้โหนี่ที่ปลูกเองนะทุกคนก็ใครที่ติดตามช่วงเมื่อ3
เนี่ยลูก
เดือนที่แล้วนะที่ผมมาปลูกเนี่ยทุกคนเนี่ยสวนนี้แหละนี่อันนี้แค่แบบเก็บแบบว่าน่าจะรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รอบที่10 กว่าแล้วครับ
โอ้โหดูทุกคนถั่วฝักยาวก็สวยอันนี้ก็คือกะเพรานะแล้วอันนี้ก็คือ
แมงลักแมงลัก
แล้วพี่รักผมไหม
รักครับผม
โอ้โหดูนะทุกคนโอ้โหเยอะมาก
แล้ว มะเขืออยู่ไหนพริกอยู่ไหน
ดู ข้างหลังก็นี่เราเก็บได้เยอะมากทุกคนทั้งพริกทั้งมะเขือนะทุกคนนี่ เยอะมากดูตรงนี้ด้วยเนี่ยแล้วดูแมงลักใกล้ๆดิโคตรสวยอะทุกคนดูอันนี้ก็สวยนะคนนี้ก็หล่อนะนี่
<laughs> นะ
<laughs> สดๆนะทุกคนเนี่ยไม่มีสารเคมีนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะทุกคน
1,000,000% ไม่มี
นี่
โอ้โห
<laughs> โอเค
อีกอะโมขนาด
โอ้ย
โอเค อันนี้คือผักที่เราเก็บได้วันนี้นะนี่ทุกคนโอ้โหเยอะมากดู อันนี้คืออะไรนะกะเพรามะเขือ1โลนะทุกคนวันนี้เราจะเอาไปขายที่ 7,000 วอนนะนี่มะเขือเราก็เยอะมาก ส่วนอันนี้นะยอดแมงลักนะทุกคนดูทุกคนเยอะมาก นี่มีลูกจ้างนะ ตอนนี้เรามีลูกจ้าง2คนนะจ้างมาแพ็คผักนะโอ้ลูกใหญ่มากทุกคน ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์สดด้วยนะเนี่ยไลฟ์สดกำลังขายผักนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาแพ็คผักนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายนะทุกคนไป เดี๋ยวพร้อมแล้วแพ็คนะผม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอจนจบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ฝากไปกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับและสำหรับใครที่ติดตาม YouTube อยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามเพจฝากมากดติดตามที่เพจด้วยนะครับและสำหรับชาว TikTok ทั้งหลายนะครับฝากมากดติดตามทั้งเพจและ YouTube ให้หน่อยเนาะเพราะว่า2แพลตฟอร์มนี้คนติดตามน้อยมากสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม